สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียรถไฟฟ้าจากใจคนที่ใช้มา1 ปีเต็มไปดูเลย
ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ คิดว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้ว คิดว่าคงรู้กันอยู่แล้วแหละ มันเป็นข้อดีที่สุดของรถไฟฟ้าแล้วก็คือเรื่องของความประหยัด
อ้าวนึกว่าจะเล่นมุก
การใช้รถไฟฟ้าข้อดีของมันมากๆเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่มันถูกลงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่า
คุณไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
ใช่ คุณจะไม่เสียค่าน้ำมันเลย
คุณจะไม่เสียค่าน้ำมันเลยแม้แต่บาทเดียว ถูกไหม
ถูก
ถูกอ่ะรู้จิตตรงไหนล่ะ
ถ้าอย่างยกตัวอย่างนะเมื่อก่อนอะที่บ้านก็ใช้รถน้ำมันเหมือนกันเนาะทุกคนก็คงใช้รถน้ำมันมาก่อนเนาะคงไม่มี <laughs>
ไม่ที่เรา
ตอนที่ทุกคนแบบ
จะมีคอมเมนต์บอกว่าไม่ครับผมใช้ควายครับเกวียนครับผม
เมื่อก่อนใช้เมื่อปีที่แล้วคือคันนี้ซื้อมาได้ครบปีหนึ่งพอดีเกือบปีหนึ่งพอดีปลายเดือนมีนาเนี่ยปีหนึ่งแต่ว่ากว่าคลิปจะตัดเสร็จเนี่ยก็คงปีหนึ่งพอดีแหละ
อือฮึ
ก็คือ แป๊บหนึ่งนะ
อ่ะข้อดีข้อที่สองไม่เสียงดังเหมือนรถกระบะคันนั้น
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก่อนซื้อคันนี้ก็ใช้ นิสสันนาวาร่าซึ่งแบบว่าตอนนั้นอ่ะก็คือด้วยความที่มันแพงเนาะค่าน้ำมันเราก็ไม่ได้ใช้ รถแบบ เต็มที่ขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะใช้รถประมาณ3วันอะไรเงี้ย3วัน4วันมากสุด อันนั้นอ่ะก็จะเสียค่าน้ำมันประมาณเดือนละ 5,000-6,000 บาทแต่ว่าพอ ย้ายมาใช้รถไฟฟ้า ก็คืองานมันเยอะขึ้นอะไรนะเราได้แทบโอ้โหรถไฟฟ้าแทบจะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งคือขับ5วัน6วันอะไรเงี้ย ตกเดือนละ ประมาณ 700-800 บาท
วงเล็บ
ก็คือ
ชาร์จบ้าน
วงเล็บชาร์จบ้าน
ชาร์จบ้าน
วงเล็บเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องนี้กันตอนท้ายอีกว่ามันจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่อาจจะเหมาะกับแต่ละคนหรือเปล่าหรือว่าทุกคนจะสามารถใช้ ประโยชน์ของรถไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่แล้วก็รวมถึง ที่ประหยัดอีกก็คือค่า maintenance พ่อบอกว่า ประมาณแสนโลอะ รถน้ำมันจะใช้ค่า maintenance อยู่ที่ประมาณ 20,000-30,000 บาทอันนี้ก็แล้วแต่เลเวลนะ
แสนโลอาจจะใช่เพราะว่ามันเป็นเทนทุกหมื่น30,000 50,000
อะไรประมาณนั้น
ใช่พ่อรวบเป็นแสนพ่อรวบเป็นให้อ่ะ
พ่อรวบมาให้ก็คือรวบมาให้รวบมาแสนหนึ่งใช้ประมาณ 2-3 แล้วแต่ถ้าจะเป็นพวกแบบอีโก้คาร์อะไรเงี้ยอาจจะ 20,000 นิดๆใช่แต่ว่าถ้าอย่างรถไฟฟ้า MG4 อย่างเงี้ย อันนี้ MG4 ก็คือค่า maintenance แสนโลอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาท ก็ถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งใช่ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของ
ครึ่งหนึ่ง
ความเงียบ ของรถไฟฟ้านะครับ มันเงียบขนาดไหนเดี๋ยวเราเนี่ยสตาร์ทรถอยู่เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดู
อืม อืม
โอเคเอาใหม่เอาจริงๆละอันนี้คือเสียงไม่รู้ว่ามัน จะรับเสียงเข้ามาได้ไหมแต่ว่าจะลองจ่อให้ดูแล้วกัน
ปะดุปะดุปะดุ <laughs> หยอกหยอก
ก็คือมันเป็นเรื่องของความเงียบ
อืม
ตรงที่ว่ามันก็ไม่รบกวนคนอื่นดีอะไรเงี้ยกับอีกสิ่งหนึ่งที่เราออกไปทำงานตอนเช้าเงี้ยแล้วช่วงที่แบบตอนเย็นอาจจะต้องไปทำธุระต่อแต่มันมีช่วงเวลาแบบ
อืม
ชั่วโมงครึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรอะแต่จะกลับบ้านก็คือกลับมาก็10นาที20นาทีก็ต้องออกอะไรเงี้ยก็เราบางทีเราก็เลือกนอนอยู่บนรถดีกว่า
อ่ะฮะ อืม
ซึ่งพอมันเงียบอะมันทำให้เราไม่ต้องมานั่งคิดมากว่าไปจอดตรงไหนได้วะที่แบบเราสตาร์ทรถนอนแล้ว
เออเราจะไม่รบกวนคนอื่น
มันจะไม่รบกวนคนอื่นก็คือเป็นซื้อเบาะ สำหรับนอนมาเลยจริงๆข้างล่างมันเป็นหลุมอันนี้ก็คือปกติมันจะต้องเป็นที่เก็บของแบบทั่วไปแต่ว่านี้ก็คือไปสั่งทำเบาะมา ให้มันฟิตพอดีแล้วเวลาแบบว่าเวลาเราทำงานแล้วอยากจะนอนไว้ทำงานเสร็จง่วงอยากจะนอนก็คือหาที่แค่หาแค่ลานจอดรถเฉยๆที่มันไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถอะแล้วก็สตาร์ทรถ แล้วก็นอน ได้เลย มันนอนได้เต็มอิ่มดีอะ มันดูนอนแบบว่านอนจริงจังได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วรถก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ได้เย็น
ถ้าคุณอยากดูข้อที่3ให้รีไปที่นาทีที่20เพราะเราจะให้คุณดูจริงๆว่ามันหลับ ได้จริงจังจริงๆนะคะคุณผู้ชม
การที่แบบว่าออกไปทำงานแล้วช่วงเวลาพักมันสามารถแบบเหมือนงีบได้เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดี เราก็มาพูดถึงข้อเสียของรถไฟฟ้ากันนะครับก็ข้อเสียแรกข้อเสียหลักที่ ทุกคนรู้อยู่แล้ว และทุกคนก็แซวมันตลอดอยู่แล้วก็คือ เรื่องของการชาร์จที่นาน ถ้าอยากรู้ว่าชาร์จนานขนาดไหนหรือว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วต้องใช้เวลา <laughs> ก็กลับไปดู คลิปกรุงเทพอุดรนะครับก็จะเห็นว่ามันทำให้จากกรุงเทพไปถึงอุดรเนี่ย เราต้องเสียเวลาเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณชั่วโมง
10 ชั่วโมงก็จะเป็น 1ชั่วโมงใช่
หนึ่งประมาณชั่วโมงนิดๆกับการชาร์จที่นอกจากเสียเวลามากขึ้นแล้วอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้พูดในคลิปนั้นก็คือมันทำให้ข้อจำกัดในการเดินทางเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นเช่นสมมติว่าเฮ้ยอยากเดินทางไปจังหวัดนี้
ฉันอยากกินอย่าเพิ่งฉันอยากกินข้าวร้านเนี้ย
แล้วฉันอยาก
ไอ้เหี้ยแต่คือเราร้านนั้นมันไม่มี ที่ชาร์จ EV การที่เราต้องเสียเวลาไปกินข้าวอ่ะเราก็ควรเสียเวลานั้นเพื่อเอาไปชาร์จ EV ด้วยปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านนั้นมันไม่มีจะทำยังไง
ใช่ใช่ใช่ เพื่อชาร์จ EV ความ enjoy ในการระหว่างเดินทางมันอาจจะลดลงคือคุณอาจจะไปกินได้แหละแต่ว่าคุณก็ต้องเสียเวลาชาร์จที่มันเป็นการ
ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้
ถ้าเราทำอย่างนั้นมันจะเพิ่มเป็น2ชั่วโมงใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ใช่เราต้องเสียทั้งเวลากินแล้วก็เสียทั้งเวลานี้ด้วย อันนี้ก็คือข้อเสียของมันแล้วก็มีคนอย่างคลิปล่าสุดก็มีคนพูดเหมือนกันว่า ถ้าเกิดในกรณีนั้นนะถ้าออกต่างจังหวัดตอนช่วงเทศกาลเนี่ย ก็ดูจะเป็น ความชิบหายประมาณหนึ่งเพราะว่าต้องไปแย่ง
แย่งจุดชาร์จ
จุดชาร์จกันอะไรอย่างงี้ อ่ะข้อเสียข้อต่อมาข้อที่2ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มมานิดนึงก็คือการติดตั้ง wall charge ก็คือต้องเปลี่ยนมิเตอร์บ้านตอนแรกมันเป็นอะไรวะ 15/45 หรือ 45 ทับอะไรสักอย่างไม่รู้อะแต่ว่ามันไม่เพียงพอสำหรับการชาร์จไฟบ้านซึ่งต้องเปลี่ยนเป็น ตัว 30/100
รถไฟฟ้าทุกคันต้องเปลี่ยนเป็น30/100ถูกต้องไหม
ทุกน่าคิดว่าถูกทุกคันนะเพราะว่าเพื่อน
งั้นแสดงว่าใครที่ถ้าเป็น
ใครที่ไม่ถึงใครที่มิเตอร์บ้านหลังเก่าๆมิเตอร์มันอาจจะไม่ใช่ 30/100 ไงเปลี่ยนมิเตอร์เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นแค่ 30/100 ปกติจะอยู่ที่ประมาณ700 บาท
อือฮึ
แต่ว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็น TOU มิเตอร์แบบ time of use อะก็คือ
อืม
ช่วงที่แบบว่ากลางวันแพงกลางคืนถูก
อ่า
อันนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,200 บาทที่บ้านผมเสียแล้ว 7,200 บาทเป็นมิเตอร์
แต่ก็แนะนำให้เป็น TOU จะดีกว่าเหรอ
ไม่เชิงเดี๋ยวเราค่อยพูดกันตอนหลังว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างที่แบบว่าขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของทุกคนนะ
อ๋อโอเค อ่ะฮะ อือฮึ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องเสียก็คือการเดินสาย ที่มันต้องเดินสายไฟเพิ่มมาเพื่อตัว wall charge โดยเฉพาะอันนี้ต้องไปจ้างช่างข้างนอกที่บ้านนะเสียค่าให้คนมาเดินสายไฟอะเสียเพิ่ม 8,500 แล้วก็มาเดินสายไฟอันเนี้ยไอ้สองเส้นเนี่ยมั้ง
อืม
เพิ่มเข้ามาทีหลังก็คือดึงตรงมาจากอันจาก เสาไฟฟ้าเลย
อืม
แล้วพอติดเสร็จก็ค่อยไปขอการไฟฟ้าและการไฟฟ้าก็จะมาดูว่าเราติดตั้งได้มาตรฐานไหมอะไรเงี้ยถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาถึงจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็คือแบบต้องเสียเพิ่มขึ้นมา 15,700 หลังจากที่ซื้อแต่มันก็ถือว่าจ่ายรอบแรกรอบเดียว
อือฮึ
อันนี้เป็นข้อเสียหนึ่งในข้อเสียของมันใช่ข้อเสียข้อที่3ก็คือเรื่องข้อจำกัดของการชาร์จไฟเรื่องของไฟฟ้ามันจะมีหลายอย่างที่แบบว่าเป็นข้อจำกัดอะเช่นถ้าใช้มิเตอร์ TOU นะ
อือฮึ
ค่าไฟตอนกลางวันมันจะแพงตอนกลางคืนมันจะถูกก็คือช่วง 10 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยมันจะถูกซึ่งมันก็เลยเป็นเหมือนแบบข้อจำกัดนิดหน่อยว่าถ้าอยากได้ชาร์จไฟในตอนที่ราคาถูกอ่ะก็ต้องชาร์จแค่ช่วงนี้เท่านั้น
อืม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 
กลายว่าตอนกลางวันถ้าสมมติว่าแบตหมดอย่างเงี้ยก็ต้องอาจจะต้องบริหารว่าแบบก็ต้องใช้พอให้มาชาร์จตอนกลางคืน
อืม
ให้ได้
อันนี้คือมิเตอร์ TOU
ใช่นี่คือมิเตอร์ TOU ถ้าเป็นคุณเป็นมิเตอร์ตอนกลางวันเสียค่าไฟเท่ากันทั้งบ้านนะเนี่ยอาจจะไม่ต้องคิดใช่
เอออาจจะไม่ต้องคิดมาก
หรือแม้กระทั่ง ออกไปชาร์จข้างนอก มันก็ตู้ชาร์จข้างนอกถ้าเป็นชาร์จตอนกลางวันมันก็แพงกว่าชาร์จตอนกลางคืนนะมันใช้แบบเหมือน TOU เลยใช่
อืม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 
แล้วก็มันก็จะมีเรื่องแบบ ตู้นี้เป็น low priority อะถ้าคุณงงว่า low priority คืออะไรก็ไปดูในกรุงเทพอุดรนะเพราะเราก็เจอมันก็จะชาร์จได้แบบ
เออ ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็ม max
ไม่เต็มแม็ก
ความเร็วมันไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้น
คือแบบว่ารถของคุณสามารถรองรับการชาร์จแบบว่าตึ๊ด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 
ได้แต่ว่าเครื่องให้ได้ให้คุณแค่นี้
สูงสุดได้แต่ ให้คุณได้แค่นี้อืม
อะไรอย่างนี้ข้อเสียข้อสุดท้ายที่คิดได้ก็คือมันเข็นยาก
<laughs> <laughs> เฮ้ยอาจจะไม่มีใครบอกคุณนะ
อาจจะ จริงๆมันก็มีแหละมันก็มีช่องอื่นที่บอกแล้วแต่ว่า เหมือนมันมีเงื่อนไขของการจอดเกียร์ว่างอยู่อะซึ่งไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจพ่อพยายามเคยอธิบายอยู่แล้วก็แบบ
เออ เอาอย่างนี้คุณสามารถจอดในวันที่ห้างเต็มหมดแล้วคุณต้องจอดขวางอ่ะคุณจอดขวางได้ไหม
คุณจอดไม่ได้
เออคุณจอดไม่ได้เชี่ยมึงข้อ
คือจริงๆมันอาจจะมีวิธีจอดได้หรือมันจอดได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีต่อมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะ
เฮ้ยคุณ
แต่ว่าเราก็เลยเลือกที่จะตัดปัญหาด้วยการจอดขวางไม่จอดขวางเลยไม่จอดขวางอะไรไอ้นี่เลยซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะแบบว่า
เออ เออ
เฮ้ย คือกูเหนื่อยกับการหาที่จอดอะ
เออคือกูเข้าไปซื้อวัดสันแป๊บเดียว
เออกูก็จอดแค่ขวางเนี่ยทำไมต้องหารูด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่น่าจริงๆมันอาจจะจอดได้นะแต่ว่าเหมือนมันมีต้องคุณต้องทำอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วมันยากอะก็ตีซะว่า
กูขอจอดขวางตรงนี้แป๊บเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม
มันเข็นไม่ได้แล้วกันอะ
อืม
ข้อเสียข้อสุดท้ายโอเค
แล้วจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่ามันเหมาะกับใครเหมาะกับคุณไหมเหมาะกับพ่อคุณไหมแม่คุณหรือเปล่าน้องคุณล่ะได้ไหม
หรือลูกคุณ
หรือลูกคุณจะเหมาะไหมนะคะเดี๋ยวมาสรุปมาที่ให้ฟัง
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงซื้อรถไฟฟ้า ซึ่งมันอาจจะแบบทุกคนก็ลองฟังดูว่ามันตรงกับชีวิตตัวเองไหมก็คือผมเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัว
background ของผมคือจุดมุ่งหมายของผม
ลูก ผมเป็นลูกคนจีน
ผมเป็นลูกคนจีนเป็นลูกคนเล็กของบ้านเป็นลูกชาย
เพราะงั้น
อะไรอะ
เพราะงั้น
เงื่อนไขในการใช้ชีวิตอะไรอะ
ใช่เพราะงั้นคนที่เหมาะกับรถไฟฟ้าคือคนที่เป็นลูกคนจีน
ไอ้เหี้ย
ก็คือจะอาจจะเล่าให้ฟังว่าก็คือเหตุผลที่บ้านซื้อรถไฟฟ้าคันแรกนะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานมันจำเป็นต้องใช้รถเยอะมากใช่ตัวเลือกที่ดีจากการศึกษาคือรถไฟฟ้า MGP อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อมา
อือฮึ
แล้วก็ใช้รถคันนั้นทำงานแต่ว่าพอทุกคนในบ้านได้ลองใช้ดูอะไรเงี้ยนอกจากใช้ทำงานบางทีก็แบบว่าใช้ออกไปข้างนอกเพราะว่าพอเอามาใช้จริงแล้วราคามันแบบประหยัดมากประหยัดจนแบบน่าตกใจอะไรเงี้ย
อืม เอาเป็นว่ามันพอพ่อเนี่ยมาใช้แล้วเรารู้ว่าไอ้เหี้ยประหยัด
ประหยัดมาก
มันแล้วมันหาเหตุผลในการที่จะต้องใช้
รถน้ำมันไม่ได้
รถน้ำมันที่ยังเหลืออยู่หนึ่งคันในบ้านไม่ได้
คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดตอนแรกก็แบบก็ใช้รถน้ำมันเพราะว่าพ่อชอบกระบะ แล้วก็ตอนนั้นก็เลยใช้ซื้อกระบะคือซื้อมาใช้งานสำหรับนี้อยู่แล้วแล้วก็พ่อซื้อ
อืม อืม
EP เพิ่มกลายว่าพอซื้อ EP เพิ่มมันแบบดีมากแล้วก็ feeling ในการขับอันนี้ไม่ได้เป็นข้อดีข้อเสียนะอันนี้มันเหมือนความชอบส่วนบุคคล
อือฮึ
ลองไปขับดูได้เพราะว่าความรู้สึกของการขับรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันมันไม่เหมือนกันเลย feeling ในการขับใช่ พอใช้อันนั้นเสร็จอะทุกคนก็รู้สึกแบบมันประหยัดมากอะแล้วก็รถกระบะที่แบบว่าพอใช้งานในชีวิตประจำวันมันไม่ได้ไว้ขนของนะคือด้วยความที่แค่พ่อชอบรถกระบะก็เลยซื้อกระบะมันก็แบบมันกลายเป็นว่ารถใหญ่แม่ก็ใช้ลำบากแล้วเราก็
อืม แล้วรถใหญ่มันกินน้ำมันกว่าอีโคคาร์อยู่แล้ว
เหมือนละ มันกินน้ำมันใช่ ใช่แล้วบางทีก็เริ่มแบบบางทีก็เถียงกันนิดหน่อยว่าเอ้ยเนี่ยนนท์ผมก็เริ่มเรียนจบแล้วก็ทำงานก็ต้องใช้รถไงก็แบบว่าเขาก็แบบว่าแม่บางทีก็แบบอุ้ยเนี่ยค่าน้ำมันมันก็แพงต่อเดือนอย่าใช้รถเยอะเลยก็เลยเหมือนพูดไปแบบว่าไม่ก็ขายแล้วก็ซื้อรถไฟฟ้าคันหนึ่งไป แค่ว่าไปไปมาๆพอมานั่งคิดกันดูจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเนื่องด้วยจากที่พอใช้รถไฟฟ้าเป็นรถคันมีรถไฟฟ้าคันแรกอยู่แล้วอะพวก TOU พวกอะไรมันเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วมันเหมือนรองรับที่จะมีรถไฟฟ้าคันที่สองได้
อืม อืม
ก็เลยแบบว่าเออคุยไปคุยมาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งสองคันเลยซึ่งมันก็ประหยัดในมุมของผมนะคือมันคุ้มนะเพราะว่ามันประหยัดมาก
ได้ งั้นเราจะมาบอกเงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติของนนท์ให้ทุกคนฟังว่าทำไมมันถึงเหมาะกับคนแบบนนท์มากๆหนึ่งคือ
อืม
ใช้รถระหว่างวันเยอะแต่ไม่เกินการชาร์จหนึ่งชาร์จ
ใช่ใช่ใช่
ในการชาร์จหนึ่งชาร์จสองคือสามารถกลับมาชาร์จที่บ้านได้ทุกคืน
ได้ อ่ะใช่
ทุกคืนสามารถกลับมาชาร์จที่บ้านได้ทุกคืนสามคือ
ไม่ได้เป็นคนที่เดินทางต่างจังหวัดแบบบ่อย
บ่อย ก็มันก็จะคล้ายๆข้อแรกคือในการใช้หนึ่งวันก่อนที่คุณจะกลับมาชาร์จเนี่ยคุณใช้ในช่วงที่หมายถึงว่าในหนึ่งต่อการชาร์จคุณใช้ได้หนึ่งวันคุณไม่ใช้เกินแล้วได้กลับมาบ้านทุกวันมาชาร์จ
เออเออเออ มาชาร์จที่บ้านทุก วัน
home charging ทุกวันได้
มันก็คุ้มใช่
นั่นคือเงื่อนไขที่เหมาะกับคุณมากสำหรับรถไฟฟ้า
อ่ะก็จะเป็นเงื่อนไขนี้แบบที่ออยเล่าไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
TOU ที่เราเปลี่ยนเป็น TOU ก็คือช่วงกลางวันค่าไฟที่บ้านมันจะแพงเนาะค่าไฟตอนกลางคืนมันจะถูกบ้านผมอะเป็นบ้านที่ตอนกลางวันทุกคนออกไปทำงานอยู่แล้วหรือต่อให้ไม่ทำงานก็ไม่ได้เป็นบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางวันหนักไม่ได้เปิดแอร์ตอนกลางวันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนอาจจะกลับมาอยู่ตอนกลางคืนและใช้ตอนกลางคืนหนัก
อืม อืม
แล้วเวลาชาร์จอะเราก็จะเอาไฟมาชาร์จเฉพาะช่วงหลัง4 ทุ่มเป็นต้นไป มันเลยทำให้แบบว่าเราสามารถใช้ความเป็น TOU ได้อย่างเต็มที่ คุณก็ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนกับตอนกลางวัน คุณใช้งานเท่ากัน
อืม
แต่ว่าคุณต้องไปชาร์จรถตอนกลางคืน TOU ก็อาจจะตอบโจทย์เรื่องการชาร์จรถอย่างเดียว
อืมอย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดบ้านคุณเป็นบ้านที่ตอนกลางวันไม่ได้ใช้งานเยอะใช้งานแต่ตอนเย็นอ่ะมันก็นอกจากตอบโจทย์เรื่องรถแล้วมันยังตอบโจทย์เรื่องการใช้ชีวิตในประจำวันได้อีกด้วย
อ่าใช่เพราะว่าเวลาเปิดแอร์เอยหรือว่ามันก็ลดหมดอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าลดแค่ค่าชาร์จ
ใช่ๆๆๆมันไม่ใช่แค่ลดแค่ค่าชาร์จมันลดทุกอย่างที่อยู่ในไฟบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบ้านผมเป็นอย่างนั้นมันก็เลยหนึ่งก็คือตอบโจทย์มากๆ
อืม
กับสองเรื่องที่มันเป็นข้อเสียที่แบบว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการไปต่างจังหวัดแล้วเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอาจต้องใช้คือบ้านผมไม่ได้ออกต่างจังหวัดบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็
ก็อย่างที่บอกไปเป็นลูกคนจีนกรุงเทพ
กรุงเทพ
เนาะเนี่ยเห็นไหม background นะทุกคน
มีความสำคัญ
มีความสำคัญนะ
ไม่หมายถึงว่าแต่ละคนที่อยู่บ้านผมอะมันไม่ได้เป็นการทำงานที่ fix เวลาเพราะงั้นน่ะ บ้านเราเลยไม่ได้ติดปัญหาเรื่องต้องไปเที่ยวช่วงเทศกาลเพราะเราก็จะเลี่ยง
อืม
เทศกาลได้ไอ้ปัญหาเรื่องการไปแย่งที่จอดที่ชาร์จ ในช่วงเทศกาลน่ะไม่ได้เป็นปัญหาของเราเลย
อืม อืม ก็ไม่เหมาะกับใคร กูว่าเราอะบอกเงื่อนไขสามข้อนั้นไม่ครบแล้วคือถ้าเกิดว่าชีวิตมึงลงล็อกเงื่อนไขสามข้อนั้นอะ
เออ
แล้วเมื่อไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหนอะ มันเหมาะเว้ยมันก็เหมาะแต่ถ้าเกิดว่าอะพอมันไม่ตรงมัน
มันก็เหมาะมันก็เหมาะ พอมันไม่ตรงแล้วคุณก็ต้องคิดเออ
คุณ ในหนึ่งวันในหนึ่งรอบเนี่ยมันไม่พอหรือว่าเฮ้ยวอ charging ที่มันติดที่บ้านไม่ได้เพราะว่าฉันอยู่หอพักฉันอยู่บ้านพักข้าราชการ
มันติดไม่ได้
อะมันก็
เออฉันแล้วฉันเดินทางเออบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องซื้อรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม ใช่เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตยุ่งยาก
ยุ่งยากขึ้นจริงๆรถไฟฟ้ามันไม่ได้เป็นแบบเรื่องของแบบรถคันไหนดีกว่ามันแค่
นิดนึงใช่
รถ แบบไหนที่เหมาะกับชีวิตคุณมากกว่า
เออ
เออมันจริงๆมันแค่นั้นเลย
สุดท้ายแล้วซื้อรถคันไหนมันมีความสุขแล้วมันตอบโจทย์
ก็อย่างนั้นใช่
ก็ซื้อคันนั้นแหละ
ลองหาข้อมูลกันดีๆเพราะว่า
ดูหลายๆช่อง
ดูหลายๆช่อง
ดูช่องที่เขาอวยทั้งน้ำมันอวยทั้งสันดาปอวยทั้งไฟฟ้าแล้วเราเอามาเทียบกันถ้าคุณอยู่ในคอมมูของไฟฟ้าถ้าคุณไปถามว่าผมจะเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าดีไหมครับทุกคนก็จะตอบว่าดีหรือถ้าคุณอยู่ในคอมมูของคนที่รักรถสันดาปแล้วคุณแบบผมกำลังกังวลเขาก็จะแบบว่าบอกให้คุณใช้สันดาป
ใช่ คนก็จะตอบว่าเป็นไฟฟ้า ใช่ใช่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ที่ช่อง Chok Chon Entertainment นะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยากถามอยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทางเราก็จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ